ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาต่อ EP 2 กันนะครับ เกี่ยวกับพันทุ่นสว่านนะครับ ใครที่เจอพันทุ่นสว่านหินเจียบล็อกลม พวกไร้สายนะครับ ใช้ถ่าน พวกแบตลิเธียมนะครับ ที่เป็นไร้สายนะครับ นี่พันทุ่นก็แบบนี้เลยนะครับ มาต่อ EP 2 กันนะครับ ตัวนี้ลงที่ 13 นะครับ มีจำนวนร่องสล็อตที่ลงทั้งหมด 5 ร่องนะครับ ตัวซี่ที่เกี่ยวเนี่ยซี่ตรง หัวคอมทองแดงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ที่สัมผัสกับฐานนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็จะมี แง่ง ให้เกี่ยวนะครับ เกี่ยว กับลวดทองแดงนะครับ ก็มีทั้งหมด 5 นะครับ ทุกอย่าง 5 หมดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาพัน เริ่มพันกันเลยนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ย เวลาออกเขาจะเหวี่ยงขวานะครับเหวี่ยงขวาไปทางนี้ แต่ถ้าเวลาเริ่ม เขา เหวี่ยงซ้ายอย่างนี้นะครับ เกาะซ้ายดึงมาขวา เวลาเสร็จ จากขวา จากซ้ายจากร่องซ้ายขึ้นไปขวานะครับ ก็จะเริ่มเขียนเลยนะครับ ตัวนี้ก็ สมมติหนึ่ง เอาเลยนะครับ ไม่ได้สมมติ สองจะให้อยู่หน้าจอนะครับ สาม สี่ ห้า หกนะครับทำไมต้องมีหกนะครับ เพราะว่าจะเขียนซ้ำร่องเดิมนะครับ จะมีหกมีเจ็ดนะ ก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เกี่ยวนะ ตัว ที่เกาะนะครับ ตัวที่เกาะจะไม่อยู่ตรงร่องนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ นี่ก็เป็นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ หมายเลขแล้วกันนะ เดี๋ยวเพราะว่าจะ โอเค ตัวนี้เป็นตัว โอเคเดี๋ยวขยับกล้องแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สิ้นสุดนะครับ ตัวสิ้นสุดเกาะตรงนี้ เขามาจากตรงนี้นะครับ เขามาจากตรงนี้ ตรงนี้ นะครับโอเคก็ เริ่มรื้อเลยนะครับ ก็จำนวนลงนะครับ ลง3นะครับ ลง3 ตัวนี้จะขยับ เพิ่มเบอร์ลวดด้วยนะครับเป็น22นะครับลวดเบอร์22นะ จะเพิ่มโวลต์นะครับตัวนี้ ก็จะทำจากรื้อนะครับไปจนพันเสร็จนะครับ แล้วก็จะลองแบบเปลือยๆให้ดูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ก็ทำการดึงเลยนะครับ จะรื้อยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้เพราะว่า กาว ค่อนข้างเยอะนะครับกาวที่ สภาพกาวค่อนข้างเยอะ นี่นะครับเดี๋ยว สรุปให้ดูตอน เริ่มพันนะครับตัวนี้วงจรการรื้อมันจะยากนิดนึงดึงลวดแล้วมันจะ สั่นๆนะครับ มือนะครับมือจะขยับนะครับแล้วจะทำให้ ดูแล้วเหมือนตาลายนะครับก็เดี๋ยวจะสรุปให้นะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเวลาเขียนน่ะไม่ใช่มีแค่5ร่องนะครับ ต้องเพิ่มมานะครับ ให้ชุดคอยเขามี5นะครับแต่ว่า ชุด ร่อง เราก็จะ เป็นร่องเดียวกันนะครับแต่อยู่คนละฝั่ง ค่อยมามาร์กว่าเป็นร่อง ที่1หรือร่องที่5นะครับซ้ำๆกันนะ เพิ่ม ก็เป็นสิ้นสุดนะครับ 1 2 3 4 5ตัวนี้ก็จะเป็น หัวที่1นะครับ1เหมือนเดิมนะครับ ที่5อยู่นี่นะครับ ถ้านับอย่างนี้นะครับ ถ้านับถอยมาทางนี้นะครับทาง ครับนี่นะครับถ้านับถอยมาทางนี้ก็ จะเป็น1 2 3 4 5นะครับแต่ว่าถ้าเวลาพันนะครับ เวลาพันก็ให้เริ่มพันที่ตรงนี้นะครับ ให้เริ่มพันที่ตรงนี้ นี่นะครับ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5คอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเริ่มพันจาก จุดนี้เป็นจุดที่1นะครับจุดที่1 2 3 4 5หัวตัวนี้เป็นหัวทับ หัวที่1หัวเดียวกันนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นหัวเดียวกัน โอเคแบบนี้นะครับตัวนี้เริ่มต้นฝั่งนี้นะครับ เริ่มฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้คือสิ้นสุดนะครับ สิ้น สุดนะครับ ส่วนสล็อตก็ตามนี้เลย สล็อตก็ถ้าสมมติว่าตัวนี้เป็นซี่ที่1ก็ อันนี้ก็เป็น1สล็อตที่1นะครับสล็อตก็คือตัวนี้นะ2 3 4 5 5แล้วก็เป็น สล็อตที่1อีกนะครับตัวนี้นะเป็นสล็อตที่1แล้วก็เป็นสล็อตที่2นะครับตัวนี้นะส่วนที่3มันเต็มแล้วนะไม่ได้นะครับ ก็จะมีสล็อตก็ตามนี้เลยนะครับสล็อตที่สามารถจะลงนะ ถ้าใครคิดไม่ออกก็ลองทำดูนะครับมันก็จะ บังคับเองนะครับ ถ้าลงถูกนะลงที่ลง3นะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้รื้อเลยนะครับ นี่ก็รื้อชุดสุดท้ายนะครับถ้าใครบางที ดูยากนะครับดูไม่เข้าใจนะ เนี่ยครับสำคัญก็คือชุดสุดท้ายนะ เราก็ดู มาเรื่อยๆนะครับชุดสุดท้ายนี้จะดู ง่ายนะครับ เขาจะอย่างนี้ ตัวนี้ก็มาทางนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มพันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เกี่ยวจาก ซีที่1นะครับ เอาตรงไหนก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่เยอะ เรื่องของเรื่องมันนิดเดียวเองถ้าผิดเราก็ ดูง่ายนะครับนี่นะครับ นี่นะ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสให้ โอเคนะครับ เป็นเพราะวิดีโอเยอะนะครับก็อาจจะมีบางจังหวะถ้า ช่างไม่ได้ดูอาจจะมีภาพมัวๆนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ ตัวนี้พันเพิ่มโวลต์เพิ่มแอมป์นะครับเพิ่มกำลังนะเพิ่มวัตต์ ก็ทำการขูดนะครับ นี่นะครับ หลังจากทำการขูดเสร็จนะครับ ตอนขูดอาจจะไม่ได้ให้ดู จนเสร็จนะครับ เพราะว่ามันต้องพลิกไปพลิกมานะครับ แล้วก็มาเกี่ยวเลยนะครับ นี่นะครับ พอเกี่ยวเสร็จก็มาทางนี้เลย จำทิศทางได้นะ นี่นะครับ แล้วก็พันเลยนะครับ การพันถ้าอย่างนี้ยังไม่ได้นะครับ เราต้องดึง ตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้ ดึงเหลี่ยมตรงนี้ให้เป็น slope นะครับ เราจะได้สวยนะครับ พอครบรอบแล้วก็ พันทั้งหมด16รอบนะครับ เบอร์22นะครับเดี๋ยวจดให้ก่อน เบอร์22 16รอบนะครับ ตัวนี้คือเบอร์นะครับ ของเดิมจะเบอร์เล็กกว่านี้นะครับ นิดนึง แล้วก็ขูดนะครับ เสร็จแล้วเกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยวแล้วก็มา ร่องนี้เลย นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็พอเราดึงแล้วเราก็ลองแต่งดูนะครับ ถ้าลวดเราหย่อนนี่แสดงว่าเขายังตึงไม่พอนะ ก็ขูดนะครับ ครับ พอขูดเสร็จนะครับ ขูดเสร็จก็
มีคนถามว่า
เกี่ยวแล้วก็ลงร่องต่อไปเลยนะครับ
โอ้ใส่ลิงก์ได้
ครับตัวนี้ก็ ก่อนชุดสุดท้ายนะครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับตรงนี้นะ จำกันได้ไหมเอ่ยชุดสุดท้ายหัวจะไปเกี่ยวที่ซี่ที่หนึ่งนะครับซี่ที่เริ่มต้นนะ มีทั้งหมด5ซี่นะครับ5ซี่นะดูดีๆนะครับ นี่คือ1 2 3นะครับ กล้องมัวนะต้องขอโทษด้วยนะครับ นะครับเป็นซี่เริ่มต้นนะครับซี่เริ่มต้นเกี่ยวไปแล้วนะครับ เกี่ยวไปแล้วเป็นซี่เริ่มต้นเป็นซี่ที่หนึ่งซี่ตรงนี้นะครับ ขูดเสร็จแล้วก็เกี่ยวนะครับขูดรอบๆให้ทั่วทั้งหมดนะครับ เกี่ยว เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ มีทั้งหมด5พอยชุดนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ก็ เป็น5โพลนะครับ5โพล ซึ่งตัวทุ่นนี้เขาจะไม่เรียกเป็นโพลนะครับเขาจะไม่เรียกเป็นโพลนะ เพราะว่าถ้า5โพลจริงๆอ่ะรอบมันจะช้ามากนะครับตัวนี้นะ บางตัวรอบ 2,800 ถึง 3,000 นะครับ4 5 10 11ตัวนี้จะไม่ตัดนะครับจะเอาเป็นสด12 13 14 15จะพยายามออกข้างนะครับไม่ให้มันขึ้นมาตรงกลางนะ15 16นะครับ เน้นงานให้เรียบร้อยนะครับ 16ต้องดูด้วยนะครับว่าเราพันเสร็จแล้วเขาจะ สามารถออกจากตัวนี้ได้ไหมถ้าออกได้ก็อันตรายนะครับเวลาเขาหมุนนะ16นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ตัดเลย ครับ พอขูดเสร็จก็บีบนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะบีบ ถ้ากลัวเขาละลายก็ แค่เชื่อมหัวตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งตัวเดียวนะครับตัวอื่นไม่ต้องนะ โอเคครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนการลองแล้วนะครับ ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ วันนี้ก็ เอา เคเบิลไทเก่านะครับรัดนะ อาจจะหลวมๆหน่อยนะครับก็ ลบบวกนะครับ โอ้ใช้ได้นะครับตัวนี้นะ โอเค
ควันขึ้น
ควันขึ้นนะครับ12 โวลต์ควันขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยวจะลองนะอีกนะครับก็ถ้ามันควันขึ้นก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวจะพันใหม่นะครับ โอเคครับ ดูแล้ว แบบนี้ไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวพันใหม่นะครับ นี่นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับถ้าจะใช้นะ แต่ ถ้าไม่ดีเดี๋ยวทำให้ใหม่นะครับ อันนี้ใช้ได้ ตอนแรกควัน ตอนนี้ไม่ควันนะ ก็เป็นนั้นว่าโอเคนะครับ ก็ตามนี้เลยถ้าใครจะพันนะครับก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ เดี๋ยวจะทำการล็อก ตอนนี้ทดลองก่อนนะครับ น่าจะมีควันนะครับควันจาก น้ำมันนะครับ โอเคครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ส่วนการพันก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนจะเปลี่ยนโวลต์เปลี่ยนแอมป์เปลี่ยนอะไรก็อยู่ที่เบอร์ลวดนะครับ อยู่ที่เบอร์ลวดแล้วก็อยู่ที่รอบนะครับ ครับ สวัสดีครับ